เอาละครับ ก็ถึงเวลานะครับที่ผมจะต้องมารีวิวนะครับเป็น TV Series นะ เรื่อง The Mist นะครับ หลังจากที่ผมได้รีวิวหนังไปแล้วผมก็บอกว่าเดี๋ยวผมจะดูซีรีส์ให้จบ แล้วจะมารีวิวให้ทุกคนฟังนะครับ ไปดูกันเลย ฉบับซีรีส์นี่มาตอนปี 2017 นะครับ นั่นก็คือ 5 ปีที่แล้วนะ ได้ ผู้เขียนบทนะครับ ผู้สร้างเนี่ยเป็นคุณคริสเตียนทรอปนะ แต่ว่าก็ได้แรงบันดาลใจนะครับ เป็นเรื่องราวเนี่ยมาจากสตีเฟนคิงนะ The Mist เหมือนกับที่เราเคยดูเลยครับ มันเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับ หมู่บ้านหมู่บ้านหนึ่งนะครับ บริเวณหนึ่งที่มันอยู่ใกล้ๆกับค่ายทหารนะครับ ที่เขามีแลบมีอะไรของทหารเนี่ยเรียกว่า Arrowhead นะ มันทำการวิจัยอะไรสักอย่างนี่แหละ มันก็ไปเปิด portal ครับ เปิดประตูระหว่างมิติทำให้พวกสัตว์ประหลาดเนี่ยมันออกมาจากอีกมิติหนึ่งมาสู่มิติของมนุษย์นะครับ แล้วหมอกก็จะมาปกคลุมทั้งเมือง แล้วภายในหมอกเนี่ยก็จะมีสัตว์ประหลาดบ้าง คือถ้าเราอยู่ในหมอกเราก็จะเจอทั้งสัตว์ประหลาด เจอทั้งความหลอนอะไรต่างๆ นานานะ คือในหนังเนี่ยเราจะเห็นว่ามันจะมีแค่พวกสัตว์ประหลาดใช่ไหมครับในเวอร์ชันหนัง แต่เวอร์ชันซีรีส์เนี่ยมันจะมีอะไรที่แตกต่างกว่านั้นนะครับ เรื่องราวมันก็จะโฟกัส ไปที่ตัวของครอบครัวหลักนะครับ ครอบครัวหลักเนี่ยจะเป็นครอบครัวโคปแลนด์นะครับ จะมีเควินกับอีฟนะ แล้วเขาก็จะมีลูกสาวนะครับคนหนึ่ง ซึ่ง มันก็จะมีเรื่องราวความดราม่านะ ผมไม่ spoil เยอะแล้วกันนะครับเผื่อคนอยากไปดูนะ คือครอบครัวเนี่ย มันมีประเด็นว่าแม่เนี่ยถูกไล่ออกจากงาน แล้วพ่อก็เป็นคนดูแลใช่ไหมทีนี้ลูกเนี่ยก็มีคดีอยู่ว่าลูกเนี่ยเหมือนโดนข่มขืนเพราะว่าไปปาร์ตี้นะครับ แล้วก็จะมีเด็ก หนุ่มที่เป็นเพื่อนนะครับไม่ใช่หนุ่มนี่น้องเขาเป็น LGTV ไม่ใช่ LGBT นะครับ แล้วก็ไอ้กลุ่มเนี้ยกลุ่มตัวหลักของพระเอกเนี่ยครับ ก็ดันอยู่คนละที่กันนะ ตอนที่เกิดเหตุการณ์หมอกขึ้นเนี่ยพระเอกเนี่ยดันอยู่ที่โรงพักนะครับ แม่กับลูกเนี่ยดันอยู่ที่ห้างสรรพสินค้านะครับ แล้วก็จะมีอีกกลุ่มหนึ่งก็คือจะเป็นกลุ่มแบบ กลุ่มป้าบ้างลุงบ้าง แล้วก็มีตำรวจบาทหลวงอะไรเงี้ยจะอยู่กันที่เชิร์ชนะครับ หลักๆมันก็จะเป็นเรื่องของการเอาตัวรอดครับ เพราะว่า ถ้าคุณติดอยู่ในพื้นที่ตรงนี้ แล้วคุณจะต้องไปหาครอบครัวคุณ คุณก็ต้องรวมทีมกันนะ ก็จะมีไอ้ผู้หญิงคนที่เป็นคนแบบติดยานะครับ แล้วก็มีทหารคนที่ความจำเสื่อมจำอะไรไม่ได้ว่าเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้น นะครับ ฝั่งของตำรวจก็จะเป็นตำรวจที่ค่อนข้างจะเจ้าเล่ห์หน่อยๆนะตำรวจไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แล้วก็จะมีป้าที่ตอนแรกเป็นป้าปกตินะหลังๆชักจะเริ่มประสาทหลอนหลังจากที่มีหมอกเข้ามานะครับ แล้วส่วนของห้างสรรพสินค้าก็จะมี manager ของห้างสรรพสินค้าที่มีแผนการอะไรบางอย่างอยู่ส่วนตัวนะครับ ตัวละครหลายตัวเนี่ยค่อนข้างจะดูมีเลสไนนะครับ แล้วเรื่องราวมันก็ดำเนินไปเรื่อยๆครับว่าโอเค พ่อจะไปหาลูก ลูกจะไปหาคนนี้ คนนี้จะไปช่วยคนนี้ แล้วทุกคนก็อยู่ห่างกัน ก็ต้องหารถ แล้วก็เดินทางไปที่ต่างๆนะครับ แล้วระหว่างทางก็จะต้องมีหมอก คุณก็ต้องผ่าหมอกไปให้ได้ บางคนเนี่ยออกมาเจอหมอกสัมผัสแค่ 5 วิ 10 วิก็ตายแล้วครับ หรือบางคนเนี่ยวิ่งผ่าหมอกมาเป็นกิโลยังไม่เป็นไรเลยนะครับ มันก็แล้วแต่ว่ามันเงื่อนไขเป็นไง แล้วแต่ว่าตัวละครสำคัญไหมประมาณนั้นนะครับ ก็ ผมรู้สึกว่ามันไม่ได้แย่นะ ผมไม่เข้าใจว่าทำไมเรตติ้งเนี่ยมันได้ไปแค่ 5.4 เองนะครับใน IMDb นะ ส่วนของ Rotten Tomatoes นะครับ ฝั่งนักรีวิวเนี่ยให้ไป 60% ซึ่ง มะเขือยังแดงอยู่นะ แต่ว่าฝั่งคนดูเนี่ยให้ไปแค่ 47% นะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างแย่นะครับ ตอนนี้ที่ผมดู The Mist เนี่ยครับ เราจะสามารถดูได้ทางช่องสตรีมมิ่งแหละ ตอนนี้ที่มันโชว์อยู่มันจะมีแบบ ซื้อใน Amazon Prime ซื้อใน Apple TV ตอนผมดูใน Netflix นะครับ อยู่ที่ว่าช่วงเนี้ยที่ประเทศไทยเรื่องนี้มีสตรีมมิ่งไหม หรือว่ามันสตรีมมิ่งทางช่องไหน ลองหาดูนะครับ มันจะมีความ plot twist หน่อยๆนะ มันจะมีบางเรื่องที่แบบว่าด้วยความที่ตัวซีรีส์นะครับ มันมี เหมือนมันมีระยะเวลาในการเล่าเรื่องอะมากกว่าหนัง เพราะฉะนั้นมันก็เลยใส่ความดราม่าใส่ความอืดอาดยืดยาดหรือแม้แต่เรื่องราวที่ปูมาทั้งซีซั่นเพื่อจะมา plot twist เอาตอนท้ายซีซั่นนะครับ ซึ่งผมชอบนะ ผมมากลับไปรู้สึกว่าแบบ มันก็ไม่ได้น่าเบื่อไง มันก็ไม่ใช่แบบว่าต้องวิ่งหนีเอาตัวรอดจากสัตว์ประหลาดอย่างเดียว เพราะมันก็จะมีเรื่องความดราม่าในครอบครัว ดราม่าความรักอะไรเงี้ย มันดูมีอะไรมากขึ้นนะครับ แต่ น่าจะเป็นเรื่องของ production นะ ผมว่ามันดูรู้สึกว่า มันไม่ได้ออกไปเจอปีศาจเป็นตัวๆ มันไม่ได้เหมือนกับมันไม่ได้เป็น production ใหญ่อะมันดูเป็นซีรีส์เกรด B นะครับ มันก็เลยได้คะแนนเป็นเกรด B ตาม ก็เลยเศร้าๆหน่อยนะผมอะที่ผมดูเรื่องนี้ ผมไม่ได้ดูจากคะแนนรีวิวนะครับ หลังๆมาผมกลายเป็นแบบว่า เวลาดูหนังหรือดูซีรีส์เนี่ยไม่ค่อยได้ดูคะแนนรีวิวด้วยซ้ำเมื่อก่อนจะเป็นคนที่ค่อนข้างซีเรียสนะค่อนข้างแบบว่าเฮ้ยถ้าเกิดว่าคะแนนไม่ดีไม่ดูดีกว่าเสียเวลา แต่หลังๆผมรู้สึกว่า ถ้าเนื้อเรื่องมันเป็นอยากที่เราอยากดูอะแนวนี้หรือว่าเป็น แนวอย่างเงี้ยผมอยากดูไอ้เรื่องหมอกอยากดู The Mist เนี่ยผมเพิ่งดูหนังมา ผมก็ดูไปเลยครับไม่ต้องสนใจเรื่องของคะแนนนะ ก็ ลองพูดคุยกันมานะครับ คุณเคยดูเรื่องนี้ไหม นะถ้าเคยดูก็ Comment มาหน่อย หรือว่าคุณดูแล้วคุณชอบไม่ชอบตรงจุดไหนนะครับ ผมจะได้รู้ว่ามีคนคิดเหมือนผมจริงไหมนะ ก็เดี๋ยวยังไงเราเจอกันต่อไปในการรีวิวหนังหรือซีรีส์ในเรื่องหน้านะครับ วันนี้ผมไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ